นะเดี๋ยว ตอบคำถามกันเลยนะ เชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณเบลพานุพงศ์ อุปทานจะสามารถละด้วยธรรมข้อใดครับ
อุปทานละได้ด้วยปัญญานะ นะ อุปทานนี่เป็นกิเลสชนิดที่ มันละเอียดที่สุดแล้วนะ นะ มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่จะละได้ ไอ้สิ่งที่จะแล้วก็ต้องเป็นปัญญาในระดับมรรคจิตด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญญาแบบขี้ริ้วขี้เหร่ที่ไหนนะ เพราะฉะนั้น ก็เริ่มจากการมีสติสัมปชัญญะนี่แหละค่อยๆฝึกไป มันจะค่อยๆเห็นทีละนิดทีละหน่อย เห็นอาการที่จิตก็ยึดถืออะไรต่อมีอะไรอยู่เนี่ยนะ นะ อยู่ๆจะไปละอุปทานเลยเป็นไปไม่ได้นะยกเว้นว่าคุณมีปัญญามากจริงๆฟังธรรมจากพระเจ้าแล้วก็ บรรลุมรรคผลขึ้นมาเป็นพระอรหันต์ขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลยนะ ถ้าขนาดนั้นก็แปลว่าบำเพ็ญมามหาศาลแล้วนะฝึกตัวเองมาเยอะแล้ว จนบารมีมันเต็มรอบของมันแล้วนะมันถึงจะละได้ อยู่ๆจะไปละเลยมันละไม่ได้ก็ละ โทสะละราคะละอะไรแบบ หยาบๆไปก่อน นะ อย่างน้อยก็ละความเห็นผิดให้ได้ก่อน นะค่อยๆละค่อยๆวางไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะไอ้การที่จะละก็ไม่ใช่มานั่งคิดเอา ต้องลงมือฝึก นะ รู้กายรู้ใจเรื่อยไปอย่างหลายคนที่ นะฝึกกันมาเนี่ยนะ ห้าเดือนแล้วหกเดือนแล้วปีหนึ่งแล้วห้าปีแล้วสิบปีแล้วอะไรก็แล้วแต่ ค่อยๆฝึกไปแล้วมันจะค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้นมาปัญญามันจะค่อยๆเข้าใจชัดขึ้นมาเอง ค่อยๆเห็นเองว่าอ๋อมันแค่นี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันอ๋อขึ้นมาเรื่อยๆ นะ เพราะว่าเรามองว่า ถึงหน้าพศนี้ไอ้ที่จะมีปัญญามากขนาดนั้นก็มีน้อยแล้วล่ะนะ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ค่อยๆขัดเกลาตัวเองไป ในเวลาที่เราขัดเกลาเนี่ยบางทีไม่รู้เราว่าละอะไรได้มั่ง นะ ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนี่แหละ รอจนเมื่อมีอารมณ์อะไรมากระทบแรงๆแล้วมันไม่ทุกข์เหมือนเดิม ได้เมื่อไหร่นี่ก็แปลว่ามันขัดเกลาไปได้ไปได้พอสมควรแล้วนะ นะ ก็ค่อยๆฝึกไปเนาะ อ่ะเชิญ
จากคุณโอชิน ขออนุญาตส่งสภาวะเจ้าค่ะ เมื่อคืนนั่งสมาธิตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมง พอเริ่มนั่งไม่ถึงนาที ก็เริ่มสูดหายใจลึกๆหนึ่งครั้ง อันนี้จะเป็นแทบทุกครั้งค่ะ พอนั่งไปก็เริ่มเหมือนหายใจไม่อิ่ม ต้องสูดหายใจลึกๆอีก เขาทำเอง หนูไม่ได้ตั้งใจทำ อาการนี้หายไปครึ่งเดือนแล้ว ก็คิดว่าคงไม่มาอีก นับไม่ ก็คง ก็คิดว่าคงมีไม่มาก ก็ไม่ได้นับ ก็ช่างมัน ไม่สนใจ ดูเฉยๆ แต่ครั้งนี้มาถี่มาก เหมือนหายใจไม่อิ่มสักที น่าจะประมาณ สิบห้า ครั้งขึ้นไปได้ ก็เริ่มอะไรมาอีก แล้วเริ่มสงสัยค่ะ ใจก็รู้สึกเต้นเร็วขึ้น ก็ ก็คิดในใจ อะไรก็ช่างมัน ก็แค่สภาวะ สักครึ่งชั่วโมงค่ะ เริ่มปวด ก็ดูไปที่การนั่งแบบเรียงขา ปวดเยอะขึ้น เยอะขึ้น แล้วเบา แล้วแรง จนปวดถึงใจ เริ่มหงุดหงิดทั้งหายใจไม่พอและปวดขา ได้แต่คิดทน ทน ทน อดทน มันปั่นป่วนไปหมด ในที่สุดก็ทนไม่ได้ เวลาก็รู้สึกนานมาก ก็ยอมออกมาดูเวลานั่งไป ห้าสิบเก้า นาทีครึ่งค่ะ ก็เสียดายที่ตั้งใจไว้เหมือนกัน กราบขอคำชี้แนะเจ้าค่ะ
เมื่อวานเพิ่งบอกว่าละโทสะได้แล้ว <laughs> ไอเนี่ยโทสะละเอียดนะ เนี่ยเวลาเราคิดว่าเรา เจ๋งแล้วล่ะฉันละไอ้นี่ได้ละไอ้นั่นได้ นะเวลาเจอโทสะละเอียดเข้า นะความหงุดหงิด ความไม่พอใจในอารมณ์นั้นๆเนี่ยนะ นะนี่คือโทสะที่มันละเอียดขึ้นมากว่าเดิม นะ มันเวลาเจอสภาวะสภาวะนี้จะมาอีกอีกตลอดชีวิตของเรานั่นแหละ ในการที่เราปฏิบัติถอนหายใจเฮือกๆเนี่ยนะ หายใจไม่เต็มอิ่มเนี่ยนะ นะ กล้าตายไหมล่ะถ้ากล้าตายก็ลุยไปเลยนะจะไปหนีมัน นะเลิกสงสัยเวลาสงสัยก็รู้รู้ว่าสงสัยวางเลยไม่รำไรความสงสัยนั้น ปวดรู้ว่าปวด นะ อย่าไปละความปวดละความ หงุดหงิดที่อยู่ในใจตัวเองให้ทัน ดูให้ทันปวดยอมรับมันปวดยอมรับมันก็ไปตรงๆ มันทำยากนั่นแหละนะทำไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะวางใจได้เอง ปวดแทบตายขนาดไหนก็ดูเฉยๆได้อย่างเงี้ยนะ นะแต่ตอนนี้มันดูไม่ไหว เพราะอะไรเพราะกำลังสติไม่พอกำลังสมาธิไม่มากพอแค่นั้นเอง นะ ยังนะยังอีกอีกหลายระลอกนะเดี๋ยวพอไทยนี่ผ่านได้เดี๋ยวเจออย่างอื่นอีก <laughs> อีกหลายชุด นะสิ่งเหล่านี้มันเกิดมันเป็นตัวสภาวะญาณที่จะมาขัดเกลาจิตเราทั้งนั้น นะสังเกตเถอะเวลาปกติมันก็ไม่ได้ปวดได้เมื่อยอะไรขนาดนั้นหรอกเวลานั่งสมาธิมันจะตายให้ได้อย่างนี้นะ มันเป็นของมันเองนะอันนี้ก็เรียกว่าตัว ตัวสภาวะญาณที่มันเกิดขึ้นเพื่อให้ปัญญาเข้าไปทำความเข้าใจกับมันให้ได้แค่นั้นเองจนกระทั่งวางใจกับมันเป็นปกติได้เมื่อไหร่เป็นกลางกับมันได้เมื่อไหร่นั่นแหละมันถึงจะปล่อยผ่าน นะถ้ายังมัวล่ำไรสงสัยอยู่นะมันเล่นเราอยู่อย่างนั้นนะ นะมันไปวางใจให้ถูกนะ
จากคุณป้อกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ช่วงนี้ฝึกสติอย่างเดียวเลยค่ะ การนั่งสมาธิลดลง เหลือวันละครึ่งชั่วโมง ช่วงที่ผ่านมาภาพนิมิตในสมาธิหายไปแล้วค่ะ เวลานั่งสมาธิมีแต่โล่งๆ สว่างๆค่ะ ส่วนในชีวิตประจำวันพบว่าแทบจะไม่ทุกข์เลยค่ะ มีอารมณ์และเรื่องเยอะเหมือนเดิม แต่เหมือนมันจะยอมรับแล้วก็วางเร็วขึ้น เลยรู้สึกคล้ายว่านิ่งๆไปเรื่อยๆ มีบ้างบางช่วงที่สติน้อย จะเห็นว่าหลงไปตามอารมณ์ แต่ก็กลับมาได้เร็วกว่าเมื่อก่อนค่ะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่าคะ ที่จริงมันก็แปลกค่ะ มีนู่นมีนี่เยอะแยะ แต่ในใจกลับรู้สึกไม่มีอะไร เหมือนไปเรื่อยๆค่ะ เพิ่มเติมอีกนิด ตอนแรกก็สงสัยว่ากดไว้หรือเปล่า แต่อารมณ์ก็ออกมาเรื่อยๆตามสถานการณ์ เลยคิดว่าไม่น่าจะกดค่ะ
ถูกแล้วไม่ได้กดไว้หรอกนะ นะมันวางใจเป็นกลางกับอารมณ์กับสิ่งที่มากระทบสิ่งเร้าทั้งหลายเนี่ยได้ได้เร็วขึ้นได้มากขึ้น นะ กำลังของสมาธิมีกำลังดี กำลังสติดีนะในขณะที่แม้ไม่ได้นั่งสมาธินั่นแหละ นะจิตวางเป็นกลางต่ออารมณ์ได้ดีช่วงนี้นะ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะ อย่าชะล่าใจอย่าไปมัวเพลิดเพลินกับมันอยู่กันแล้วกัน นะเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอสักระยะหนึ่งก็จะมีอารมณ์แรงๆกระแทกเข้ามาอีกจะเป็นอย่างนั้น นะสภาวะแรงๆจะโผล่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้น นะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันรู้สึกสบายๆนะ เตรียมใจไว้รับแรงกระแทกให้พร้อมเลยนะ เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันไม่สบายโผล่ขึ้นมาสลับไปสลับมาให้จิตได้เรียนรู้อยู่เงี้ยตลอด นะนี่คือสภาวะนะ นะเพราะฉะนั้นแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สงบลึกซึ้งอะไร นะเวลานั่งสมาธิก็ไม่ได้สำคัญหรอกนี่แหละอารมณ์กระทบในชีวิตประจำวันนี่แหละมันดีนักแลละดูให้ทัน นะ เพราะว่าชีวิตฆราวาสนี่ ของพวกนี้อารมณ์พวกนี้มันเยอะอยู่แล้วนะกระทบทุกวันทุกวันถ้ายังทุกข์เหมือนเดิมอยู่ทุกวันทุกวันนี่แปลว่า ไม่ได้ฉลาดขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง นะแต่พอกระทบทุกวันมันเบาลงไปเบาลงไป จนกระทั่งเลิกถือสาหาความเลิกวุ่นวายกับมันได้ เนี่ยแปลว่าใช้ได้ นะแปลว่าเริ่มวางใจกับมันได้อย่างถูกต้องแล้ว แค่นั้นเอง นะดีละ
จากทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ คุณภาสิริ ดิฉันเพิ่งเข้าใจว่าความเป็นกลางเป็นอย่างไร อะไรที่เกิดขึ้นและกระทบจะไม่สงสัย ไม่คิด ไม่ตาม ไม่อยากรู้ ไม่ฟุ้งตาม แค่รู้และเกิดความเฉยเฉย
จบแล้ว <laughs> นะกลางจริงไหมไปดูให้ดีนะ กลางหรือไม่หรือไม่สนใจนะไปดูให้ดีนะ ปล่อยวางหรือปล่อยปละละเลยนะไปดูให้ดีนะ นะ เพราะถ้าจิตเป็นกลางจริงๆแล้วเนี่ยนะจิตจะเข้าไปพิจารณาอารมณ์ให้เห็นจนกระทั่งเห็นว่ามันแค่เรื่องธรรมดาอย่างหนึ่งนะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของมันเห็นความเป็นธรรมดาของมันอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง นะถ้าเป็นอย่างนี้ได้ แล้วจิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์นั้นทันทีได้โอเค นะแต่ถ้าเกิดไม่สนใจไม่ใส่ใจนี่ต้องระวังว่าเอ๊ะมันใช่ไหมไปสังเกตดู นะแต่ของจริงเนี่ยมันสนใจเต็มที่เลยมันเรียนรู้เต็มที่เลยในขณะนั้นนะอารมณ์กระทบอะไรเข้ามามันเรียนรู้มันเต็มที่นะ นะต้องมาเข้าใจกับมันเต็มที่เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพอมันเข้าใจแล้วมันก็ไม่ แบกมายึดไม่ยึดเอาไว้อะไม่ยึดมาแบกเอาไว้อย่างเงี้ย นะแล้วก็ใจก็เป็นกลางต่ออารมณ์นั้นอันนี้นี่ ความเป็นกลางจริงเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเรามัน พิจารณาสังเกตดูก็จะเห็นความละเอียดที่มันต่างกันไปเรื่อยๆ ของระดับปัญญาที่มันเกิดขึ้นนะในขณะที่เราภาวนาเนี่ย บางคนช้าบางคนเร็วเพราะฉะนั้นต้องพยายามบอกโยมเสมอว่าอย่าไปเทียบเคียงกับใครนะ นะไอ้ที่บางคนส่งอารมณ์ว่าแน่ๆนั่นแหละนะบางทีพอเจอ อารมณ์กระทบเข้ามาร่วงก็เยอะนะ นะเพราะฉะนั้นค่อยรู้ค่อยดูไป นะไม่ประมาท นะไม่ประมาทต่อสภาวะไม่ประมาทต่อกิเลส นะเพราะถ้ากิเลสไม่แน่จริงไม่พาเรามาทุกข์อยู่อย่างนี้หรอกนะไม่พาเรามาเกิดมาตายอยู่อย่างนี้หรอก นะตอนนี้ก็อาจจะค่อยๆปล่อยให้รู้สึกเพลิดเพลินกับมันสักหน่อยนึง ในนี่เป็นธรรมชาติเลยนะพอจะตายขึ้นมาเนี่ยมันจะหาเหยื่อล่อละ กิเลสเป็นอย่างนั้น หาเหยื่อมาล่อให้เพลิดเพลินไปสักระยะหนึ่ง เสร็จแล้วก็กระตุก นะกระตุกทีปากแหกปากฉีกนะเหมือนปลาติดเบ็ด นะทำไมก็อร่อยอร่อยกับอารมณ์ทั้งหลายดีโดยเฉพาะความสงบทั้งหลายนะ นะ พอถึงเวลามันกระตุกขึ้นมาปางตายอย่างนี้นะ นะมันเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดพอทำท่าจะตายขึ้นมาจริงอ่ะปล่อยสักหน่อยนึง <laughs> จะเป็นอย่างนั้น ค่อยๆผ่อนสายเบ็ด สักหน่อยนึง นะถึงเวลากระตุกมาทีอย่างเงี้ยนะนะ เพราะในเรื่องวันนี้เป็นเรื่องของของกิเลสที่เขาทำงานนะที่จริงพระพุทธเจ้าตรัสสำนวนอย่างนี้ไว้เยอะเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของตัณหาเนี่ย นะตัณหาเป็นเหมือนกับกรงขัง นะ มนุษย์กรงขังสัตว์ให้ติดอยู่ นะขังไว้ดึงมัดไว้หย่อนหย่อน นะไม่ได้ตึงอะไรหนาหรอกมัดพอให้ไม่รู้ตัวว่าถูกมัดเอาไว้ในโลกนี้นะในโลกิยะทั้งหลายเนี่ย นะเราก็เป็นอย่างนั้นนะ หลายคนพอให้มาปฏิบัติก็บอกฉันจะมาปฏิบัติทำไมฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว นะ จนกระทั่งพออายุมากขึ้นเริ่มมีทุกขเวทนาโน่นนี่นั่นโผล่ขึ้นมาเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ได้สุขแต่ถึงเวลานั้นก็กลับตัวไม่ทันแล้วจะมาฝึกอะไรเอาตอนแก่ๆก็ไม่ไหวแล้วทีนี้ นะไปไม่รอดแล้ว นะเพราะถ้าเราฝึกได้ตั้งแต่ตอนนี้นะ อย่าไปมัวให้ กิเลสมันดึงเราจนกระทั่งปางตายซะก่อนถึงเวลานั้นมัน ไม่ทันนะเอาฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่ามัวรอ นะวางใจได้ถูกต้องตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเวลาเจอความทุกข์ที่มันแรงกว่านี้โดยเฉพาะความทุกข์ที่มันเกี่ยวข้องกับ อุปทานทั้งหลายเนี่ยหรือจะเรียกว่าอุปทานขันธ์เนี่ยนะ อาการที่จิตเข้าไปยึดถือในขันธ์ห้าเนี่ย ของกูของกูตัวกูตัวกูอย่างนี้ไอเนี่ยหนักสุด นะอารมณ์ภายนอกที่กระทบเข้ามานะไม่เท่าไหร่หรอก นะถ้าตอนนี้วางใจกับมันได้ทันนะต่อไป นะพอเจออารมณ์ภายในที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โห ความทุกข์ของโลกข้างนอกนี่เป็นความทุกข์เล็กน้อยมาก ความทุกข์ภายในจิตนี่มหาศาล นะเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกตัวเองอยู่ตอนเนี้ยมันก็ค่อยๆ นะขัดเกลาใจตัวเองนะให้ปล่อยวาง ในความยึดถือทั้งหลายให้มันเบาบางลงไปเรื่อยๆโยนความทุกข์ออกไปเรื่อยๆ ความทุกข์มันเป็นผลในความยึดถือทั้งนั้นแหละไปสังเกตดูเถอะถ้าไม่ยึดถือก็ไม่ทุกข์หรอก นะ เดี๋ยวทุกข์อะไรเห็นหมาเห็นหมาถูกรถชนตายอยู่ข้างทางเราก็จะรู้สึกเป็นปกติ แต่ถ้าหมาเราถูกรถชนตายปางตายเลยทีนี้นะ หมาหายนะหมาเลี้ยงไว้แมวเลี้ยงไว้หายวุ่นวาย โพสหาตาม เฟซบุ๊ก ตามไลน์อุตลุดนะ นะเพราะอะไรเพราะรู้สึกแล้วอันนี้เป็นของกูของกูนะถ้าเป็นตัวกูหนักกว่านั้นอีกทีนี้ นะ แล้วก็ปวดโน่นแล้วก็เป็นนี่แล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมาทีเนี้ยสาหัสสากรรจ์แล้วคนที่ไม่ได้ฝึกใจเอาไว้ นะงั้นเราก็ฝึกซะตั้งแต่ตอนเนี้ย นะยอมรับมันได้อย่างทั้งว่ามันปวดจนขาจะขาดก็เลิกทุกข์กับมันได้ นะอันนี้มันช่วยฝึกเราเป็นอย่างดีไอ้ทุกขเวทนาทั้งหลายนี่แหละอย่าไปวิ่งหนีมันอย่าไปรังเกียจมัน นะนั่งแล้วมันปวดหลังปวดเอวปวดไหล่ปวดอะไรก็ช่างมันดูมันไปตรงๆเนี่ยนะ จนจิตยอมรับมันได้ยอมศิโรราบกับมัน ให้เห็นว่า เวทนาทั้งหลายก็เป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ เราหลีกเลี่ยงหนีจากมันไม่ได้ตราบใดที่มีขันธ์ก็แปลว่ามันต้องมีเวทนาอยู่แค่นั้น ถ้าฝึกตอนนี้จะได้เนี่ยต่อไปให้ไปนอนติดเตียงอยู่ก็ไม่วุ่นวาย ให้ไปนอนป่วยอยู่ก็ไม่วุ่นวายเพราะยอมรับมันได้แล้วเห็นไหม นะไม่กลัวตายแล้วกลัวแต่จะเกิดอย่างเดียวแค่นั้นนะ ตอนนี้เรากลัวตายกันใช่ไหม เกิดไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่หรอกกลัวตาย นะแต่คนภาวนานักภาวนาเนี่ยเขากลัวเกิดก็ไม่กลัวตายเนี่ยเป็นอย่างนั้น เวลาจะตายหน่อยจริงๆเนี่ยไม่ได้ทุกข์ร้อนเลย มีแต่กลัวจะเกิดขึ้นมาอีกแค่นั้นแหละเกิดมาก็จะต้องมาตายอยู่เหมือนเดิมนี่แหละนะเป็นอย่างนั้น นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน